ยิ่งไม่มีเงินยิ่งต้องทำสิ่งนี้ครับ ตอนที่โอป้าเคยมีปัญหาด้านการเงินเมื่อ หกถึงเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ จนมาถึงวันที่โอป้าได้เรียน NLP โอป้าค้นพบเคล็ดลับหนึ่งครับในหนังสือ themagic นะครับ ซึ่งเป็นของลอนดาเบิร์นเขียนครับ เขาบอกว่าให้เราเขียนใส่ธนบัตรที่เรามีอยู่ณตอนนั้นนะครับ เขียนคำว่าขอบคุณเงินทุกบาทนะครับ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีฉัน โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเขียนขอบคุณนะครับ เงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีของคุณนะครับ ไม่ต้องเขียนเป็นจำนวนตัวเลขนะครับ ก็ให้เขียนใส่แบงก์ของคุณครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีแบงก์อะไรอยู่ตอนนี้นะครับ เช่นแบงก์ห้าสิบ แบงก์ร้อยนะครับ คุณก็เขียนออกมาเลยว่า ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีฉัน จากนั้นนะครับให้คุณเนี่ยพับนะครับ พับแบงก์ของคุณเนี่ยใส่ในกระเป๋าตรงจุดที่คุณมองเห็นได้นะครับ และในวันวันหนึ่งถ้าคุณมีเวลาสะดวกก็เอาขึ้นมาดูสักวันละครั้งสองครั้งครับ และก็ท่องประโยคนี้เข้าไปนะครับ นี่เป็นวิธีการนะครับที่โอป้าทำนะครับ ตอนที่โอป้ายังมีปัญหาการเงินอยู่เลย ฉันขอบคุณเงินทุกบาทที่ได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีฉัน สิ่งสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรครับ พอเวลาที่เราอ่านคำคำนี้นะครับ บ่อยๆ ซ้ำๆ การที่เราขอบคุณเงินทุกบาทที่เคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต เพราะเราอ่ะเคยมองข้ามคุณค่าของเงินนั้นไปครับ เคยมองข้ามของสิ่งที่บางอย่างมันซื้อไม่ได้ด้วยเงินได้ด้วยซ้ำ เช่นเมื่อก่อนเนี่ยพ่อแม่ซื้อยาคูให้กิน ใครบางคนเลี้ยงอาหารเรา ใครบางคนซื้อเสื้อผ้าให้เรา ใครบางคนให้ของกินเราโดยที่เราแบบเฮ้ยไม่ได้เก็บตังค์ ใครบางคนไปส่งเราโดยที่ยังไม่ได้เก็บค่าน้ำมันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราขอบคุณ ตอนที่เราพูดขอบคุณให้เรานึกถึงสิ่งที่เราไม่ต้องใช้เงินเราจ่าย แต่มีคนอื่นให้เรามา อันนี้คือเป็นช้อยที่ต้องนึกถึงนะครับ ตอนที่เราบอกว่าขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ให้คุณเปลี่ยนวันละหนึ่งครั้งครับ เช่นสมมติวันนี้วันจันทร์ ก็ให้คุณบอกว่าขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต แล้วให้คุณคิดเป็นภาพที่แบบเฮ้ยพ่อซื้อถุงเท้าใหม่ให้ฉัน อันนี้คือคิดหนึ่งรอบ พอพรุ่งนี้เอาอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เอาแบงค์เดิมขึ้นมา ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต อ่ะ พรุ่งนี้คิดใหม่ว่าเฮ้ยเพื่อนเคยเลี้ยงข้าวฉันนี่หว่า ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต เฮ้ยตอนฉันเรียน NLP มีคนเคยขับรถไปส่งฉันฟรีนี่หว่า ให้ขอบคุณนะครับวันละหนึ่งอย่าง จากที่คุณนึกออกได้จะเป็นตอนอายุเท่าไหร่ก็ได้ครับ ขอบคุณวันละหนึ่งครั้งก็ยังดีผ่านธนบัตรใบนี้ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่คุณขอบคุณคุณจะมองธนบัตรของคุณด้วย เพราะฉะนั้นให้คุณเขียนใส่ใส่ตัวธนบัตรเลยนะครับ และธนบัตรนี้ไม่ได้ไปใช้จ่ายนะ เก็บไว้ในกระเป๋าตังค์ และทุกครั้งที่คุณจะ affirmation ตัวเอง ให้ตัวเองเอาขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็มองเลยครับ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณพ่อนะ ที่เคยซื้อยาคูให้ฉันกินนะ พอวันต่อมา ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณพี่แซนนะที่ซื้อบัตรทีฮับเอเกอร์ให้กับโอป้า เอาใหม่นะครับ พอวันต่อมาขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิตขอบคุณครูบีบีนะที่เคยให้ที่อยู่อาศัยโอป้าด้วย อันนี้เป็นต้น คือให้คุณคิดถึงคำขอบคุณวันละหนึ่งอย่าง สิ่งที่คุณน่ะไม่ต้องไปจ่ายเงินเองนะครับ เพื่อให้คุณนะครับได้เรียนรู้ถึงความสำนึกรู้คุณ และแน่นอนครับ อานุภาพของการขอบคุณนะครับ มีเขียนปรากฏไว้ในหนังสือ The Law of Attraction ที่ไม่ใช่ของโรนดาเบิร์นก็มีนะ มีของหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นแจ็คแคนฟิลด์หรือต่างๆนานานะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องกฎแรงดึงดูดนะครับ คุณสามารถไปศึกษาได้ แต่นี่คือวิธีที่โอป้าใช้ และเอาจากหนังสือเนี่ยมาใช้เลยนะครับ ชื่อหนังสือ themagic นะ ลองไปทำกันดูนะครับ แล้วถ้าเกิดถ้าถ้าคุณคิดว่าคุณจะเริ่มต้นทำตั้งแต่วันนี้เลย คืนนี้เลย พิมพ์เลยครับว่าฉันจะทำวันนี้เลยนะครับ เพื่อให้คุณได้ประกาศเจตจำนงว่าฉันจะไม่ผัดวันประกันพรุ่งไปทำวันพรุ่งนี้ ฉันจะทำวันนี้เลย ให้พิมพ์คำว่าฉันจะทำวันนี้เลยนะครับ ผมโอปป้าอิสาน MasterCoachNLP สวัสดีครับ